ครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ผม Nui นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดต่อเนื่องในเรื่องของทุนนะครับของอาจิโนโมโตะนะครับซึ่ง เมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ 6 มิถุนายน 2021 Morning Share ของ Nui ก็ได้แชร์เกี่ยวกับทุนที่เป็น Asian Plus One Scholarship นะครับซึ่งเป็นทุนที่จะเปิดโอกาสให้คนไทยหรือว่าประเทศอื่นๆเนี่ยได้เข้ามาศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้วันที่ 7 มิถุนายนก็จะเป็น episode ในเรื่องของทุนของอาจิโนโมโตะที่มอบให้กับนักศึกษาปริญญาตรีในประเทศไทยนะครับในการศึกษาเป็นทุนในประเทศไทยเนาะสำหรับวันนี้ ก็อาจจะย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของ Asian Plus One Scholarship นะครับว่าเขามีรายละเอียดข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของ คุณสมบัตินะครับหรือว่ามูลค่าทุนต่างๆที่เราจะได้รับนะครับว่าเราจะได้รับอะไรบ้างแล้วก็ ในส่วนของรายละเอียดบางประการนะครับที่อาจจะอย่างเช่นเอกสารประกอบการสมัครอะไรเงี้ยว่าเราควรที่จะเตรียมอะไรไว้บ้างนะครับสำหรับการรับสมัครเนาะซึ่งการรับสมัครเนี่ยหน่วยก็ได้ไปเช็คมาแล้วนะครับซึ่งเขาเปิดรับสมัครในช่วงเดือนประมาณปลายเดือนธันวาคมนะครับอย่างเช่นสำหรับปีการศึกษา 2565 เนี่ยเขาก็มีระยะเวลาในการรับสมัครเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงประมาณ 28 ธันวาคมนะครับถึงเดือนมีนาคมก่อนที่เขาจะมีการขยายช่วงระยะเวลาการรับสมัครออกไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็จะหน่วยคิดว่าช่วงเวลาในปกติที่เขาจะรับสมัครก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือธันวาคมถึงเดือนมีนาคมเพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจที่จะสมัครโครงการนี้นะครับก็อาจจะ เตรียมความพร้อมให้ดีๆนะครับก็จะมีช่วงสมัครประมาณนี้นะครับสำหรับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าจำนวนการรับ ในส่วนของทุนการศึกษาประเภทนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากๆนะครับเขามีตัวทุนเนี่ยเขามอบให้กับ 6 ประเทศนะครับโครงการในปี 2000 ประจำปีการศึกษา 2565 เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาจาก 6 ประเทศด้วยกันประกอบไปด้วยประเทศไทยมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เวียดนามแล้วก็รัสเซียนะครับที่อยากจะมาศึกษาต่อปริญญาโทนะครับในด้านวิทยาศาสตร์ในสาขาที่กำหนดณมหาวิทยาลัยญี่ปุ่นที่เขาเข้าร่วมโครงการนะครับคราวนี้เนี่ยสำหรับประเทศไทยก็จะมีนักศึกษาจำนวน 1 หรือ 2 คนนะครับจากประเทศไทยรวมกับนักศึกษาอีก 5 ประเทศนะครับที่จะได้รับทุนนี้เพื่อศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะมี 1 หรือ 2 คนนะครับที่จะได้รับการคัดเลือกในส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนของคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับเรื่องการเป็นสัญชาติไทยสำเร็จการศึกษาหรือกำลังจะสำเร็จการศึกษาตามระยะเวลาการศึกษาไม่น้อยกว่า 16 ปี ในประเทศไทยอะไรประมาณนี้ อันนี้หนุ่ยคิดว่าได้พูดไปแล้วนะครับใน episode ก่อนหน้านู้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของผลการเรียนดีมีผลการรับรองหนังสือรับรองนะครับ จากทางอธิการบดีหรือคณบดีจำนวน 1 ชุด อาจารย์ที่ปรึกษาจากมหาวิทยาลัยอีก 1 ชุดอะไรเงี้ย ก็จะเป็น recommendation letter ที่ทุนอื่นๆก็น่าจะต้องขอเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของการมารับทุนตรงนี้เนี่ยก็จะ เป็นเงื่อนไขโดยทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีความแตกต่างจากทุนโดยทั่วไปมากนัก คราวนี้เรามาดูมูลค่าทุนกันดีกว่านะครับ ว่าไอ้ที่เขาให้เป็นค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยมัน โดยชีวิตประจำวันได้เท่าไหร่ แล้วก็ค่าอื่นๆที่เขาบอกว่าให้ออกให้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของอันแรกนะครับนักศึกษาวิจัยของบัณฑิตวิทยาลัย ในที่นี้คำว่านักศึกษาวิจัยเนี่ยคือนักศึกษาที่ยังไม่ได้เข้าไปสู่การเป็นนักศึกษาปริญญาโทนะครับ ซึ่งทุนแบบนี้เขาก็มีให้เหมือนกันนะครับ ก็ จากที่ทราบมานะครับ ก็คือเขาจะให้เลือกนะว่าสมมุติเราสอบติดทุนแล้วเราจะเลือกไปเป็นนักศึกษาวิจัยก่อนแล้วค่อยเป็นนักศึกษาปริญญาโท หรือว่าเราจะเข้าไปเป็นนักศึกษาปริญญาโทเลยนะครับ ก็แล้วแต่การตัดสินใจนะครับ คราวนี้ในมุมมองของอาจารย์ที่นี่เนี่ยเขา ก็แล้วแต่เช่นเดียวกันนะครับ แต่เขาก็จะมีความคิดว่าไหนๆก็มาจะทำวิจัยแล้วเนี่ยก็เริ่มทำปริญญาโทไปได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลานะครับ คนที่จะมาเป็นนักศึกษาวิจัยโดยปกติแล้วก็มักจะเหมือนมาปรับตัวเองก่อน เหมือนมาปรับตัวในเบื้องต้นในการใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่น เช่น การปรับเรื่องภาษา การใช้ชีวิตอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ซึ่ง ถ้าหากว่าเราจะมาในเบื้องต้น นักศึกษาวิจัยเนี่ยจะยังไม่ได้หนุ่ยคิดว่าในส่วนความเห็นส่วนตัวของหนุ่ยเนี่ยคือมันจะยังไม่ได้เข้มข้นเท่ากับการเป็นนักศึกษาปริญญาโทนะครับ ความกดดันอะไรต่างๆ มันก็จะค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเนาะ การเป็นนักศึกษาวิจัยเนี่ยจะได้เงินนะครับต่อเดือนที่เขาจะ support ให้ก็จะ 150,000 เยนต่อเดือน ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ ก็จะให้ระยะเวลาสูงสุดเป็นเวลา 1 ปีนะครับ แต่ว่าสำหรับอาจารย์ที่นี่ถ้าเขารู้อยู่แล้วว่าเรามีทุนมาอยู่แล้ว การสอบเข้าอะไรพวกนี้มันก็จะไม่ได้ยากนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แบบหนุ่ยคิดว่า 99% ก็น่าจะผ่านถ้าหากว่าไม่มีแบบ อะไรที่ขัด เขาเรียกว่าอะไรอะอะไรที่มันไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนใหญ่แล้วก็ทุกคนก็มักจะผ่านอยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าได้ทุนมาแล้วแล้วก็มาสอบเข้าตรงนี้นะครับ 150,000 เยนต่อเดือนเป็นระยะเวลาสูงสุด 1 ปี แต่ว่าอาจารย์ก็มักจะบอกว่า 6 เดือนก็เพียงพอแล้วมั้งสำหรับการปรับตัวในเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้ก็จะมีอันต่อมานะครับ ถ้าหากว่าเข้ามาเป็นนักศึกษาปริญญาโทเลยนะครับ ของบัณฑิตวิทยาลัยก็จะเป็น ได้รับเงินต่อเดือน 180,000 เยนต่อเดือนโหเยอะมากนะครับ 180,000 เยนต่อเดือนนี่เยอะกว่าทุนรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าอย่างของหน่วยเองถ้าหากว่าขึ้นปริญญาเอกปริญญาโทก็แล้วกัน 147,000 เยน ถ้าปริญญาเอก 148,000 เยนนะครับสำหรับ rate ของที่เขียนไว้ในหน้าเว็บไซต์ของ Tokyo Tech นะครับ ก็ 180,000 180,000 เยนต่อเดือนก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ อันต่อมานะครับก็คือค่าธรรมเนียมการสอบ ค่าธรรมเนียมการเข้าการศึกษา แล้วก็ค่าธรรมเนียมการศึกษาอะไรต่างๆ ก็คือค่าเทอมค่าอะไรต่างๆเหล่านี้เขาจ่ายเต็มให้ตามจำนวนจริงนะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับก็คือค่าตั๋วเครื่องบินไปประเทศญี่ปุ่นนะครับจ่ายเต็มตามจำนวนจริงเทียบเท่ากับมูลค่าตั๋วที่นั่งชั้นประหยัดนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยค่าตั๋วเขาใช้คำว่าค่าตั๋วเครื่องบินไปประเทศญี่ปุ่นนะครับ หนุ่ยไม่แน่ใจว่าขากลับเนี่ยจะได้หรือเปล่า แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนจะขาไปอย่างเดียวหรือเปล่านะครับ ถ้าเขียนประมาณนี้เนาะ คราวนี้ ในส่วนของระยะเวลาในการให้ทุนอย่างที่บอกไปนะครับ ก็ถ้าหากว่าใครเริ่มอยากจะเริ่มเป็นนักศึกษาวิจัยก่อนก็จะมีเวลาให้ 1 ปีสำหรับปริญญาโทก็มีเวลาให้ 2 ปีเต็มๆนะครับ ส่วนมหาวิทยาลัยก็เคยได้กล่าวไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้สำหรับเอกสารการประกอบการสมัครนะครับ ก็จะต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนอันนี้ก็เป็นทั่วไปมากๆนะครับ ใบสมัครขอรับทุนนะครับ ก็จะมีฟอร์มมาให้นะครับอยู่ในไปติดตามได้ในเพจ Facebook ของทางมูลนิธินะครับ แล้วก็พวกใบแสดงผลคะแนน พวกหรือว่า transcript จากทางมหาวิทยาลัยนะครับ ต้องเป็นภาษาอังกฤษตัวจริงเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในกรณีที่ยังไม่สำเร็จการศึกษาก็ให้แสดงถึง คะแนนล่าสุดนะครับ แล้วก็เอกสารรับรองว่าจะสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมาประกอบด้วย recommendation letter อย่างที่บอกไปจาก คณบดี อธิการบดีหรือคณบดี 1 ฉบับนะครับ และอีกฉบับหนึ่งก็จะจากอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ แล้วก็ อันดับ 5 นะครับสำเนาเอกสารประกอบอื่นๆสำหรับ การพิจารณาในการเข้าปริญญาโทนะครับ ถ้าหากว่าทางอย่างเช่นมหาวิทยาลัยที่เราอยากจะเข้าเนี่ยเขา require อะไรบ้างนะครับ ผลการสอบภาษาอังกฤษ require ไหม TOEIC TOEFL IELTS อย่างไรนะครับ หรือว่าทาง เขาต้องการ JLPT นะครับ ถ้าหากว่ามหาวิทยาลัยหรือหลักสูตรนั้นต้องการ JLPT ก็ต้องไปสอบภาษาญี่ปุ่น หรือว่าถ้าต้องการสอบอื่นๆ อย่างเช่น อย่าง U of Tokyo นะ ในบางคณะในบางสาขาเขาก็จะต้องการพวก GRE GMAT นะครับ เราก็ต้องไปสอบให้มีตาม requirement ของการเข้าไปในมหาวิทยาลัย หรือว่าหลักสูตรนั้นๆนะครับ แล้วก็ อันดับสุดท้ายนะครับก็คือหนังสือยินยอมให้เก็บรักษาและใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในการพิจารณาทุนโครงการนะครับ Asian Plus One Scholarship นะครับก็เป็นเอกสารประมาณนั้นนะครับ เขาก็มีเน้นว่าเอกสารต่างๆ ก็จะไม่ส่งคืนนะครับ ไม่ว่ากรณีใด ๆ ในส่วนตรงนี้เขาก็ให้ส่งเป็นไปรษณีย์หรือว่าไปสมัครด้วยตนเองก็ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการที่จะ รับทุนการศึกษาสมัครทุนการศึกษาของทางมูลนิธิอายิโนโมโตะในโครงการ Asian+One นะครับ ก็เป็นโอกาสอันดีนะสำหรับใครที่มีความสนใจที่จะมาเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นก็มีทุน support ตรงนี้ นอกจากทุนรัฐบาลญี่ปุ่นก็จะเป็นทุนตัวนี้ที่เขาให้เปล่าด้วยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปใช้อะไรคืน ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆยังมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าหากว่าหนุ่ยพอมีเวลาก็อยากจะมาอัดคลิปเล่าให้ฟังต่อไป หรือว่าถ้าหากว่าอย่างไรหนุ่ยก็จะพยายามไล่ตอบคอมเมนต์แต่ละคนต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย